ครับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะครับ มื้อนี้กลับมาพบพ้อกันอีกคือเก่าครับ กับผมบ่าวหน่อยหลอยกินเนาะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินกับส้มครับพี่น้อง ส้มหยังเกาะน้องเนย
ส้มงัวน้อย
ส้มงัวน้อย เพิ่นว่าส้มงัวน้อยกับลาบหมูครับพี่น้อง นี่ครับ ส้มงัวกับลาบหมู พริกแบบหลาย <laughs> พริกกับบักแข้งขมเพิ่นนะครับ เอาละครับพี่น้อง ก่อนสิลงมือกินก็อย่าลืมฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมบ่าวหน่อยหลอยกินนำเด้อครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องเอ้ย สำหรับการติดตามและก็การรับชมนะครับ ได้มานั่งกินอยู่ใต้ผ้าแพรคือเก่าครับ ฝนตกครับ ได้ยินเสียงฝนบ่ครับพี่น้อง เสียงฝนตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่นะครับเนาะ เดี๋ยวสิเอาบรรยากาศตอนฝนตกแฮงๆให้เบิ่งนะครับ ตอนนี้ยังบ่เซาอยู่ครับ ยังไม่หยุด ก็เลยบ่ได้ออกไปนั่งกินข้างนอกแล้วครับพี่น้อง ฝนสิตกค่ำ <laughs> เอาพี่น้องบ่ต้องเว้าหลาย อย่าห่าง ลงมือเลย ใส่ลาบก่อน เมนูนี้เป็นเมนูประจำช่องเลยครับ ส้ม ส้มงัวหรือว่าแหนมอีสานครับ นะครับ เป็นเมนูประจำช่องนะครับ เสียงนกกับนกหยังเกาะ
บ่ฮู้
นกจันแบนนี่แหละ เสียงนกจันแบน แกะบ่เนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิว่าเอามันได้ใส่แกะให้เพิ่นเบิ่งเลย ให้พี่น้องเบิ่งนำกัน นี่ครับพี่น้อง มันตอนน่องเลย เบิ่งพี่น้อง แบบกำลังพอดีเลย ครับ แจ่วอยู่ข้างล่าง แจ่วถ้วยเดิม มาพี่น้อง หมากนี่ก็หมากแข้งขม
ขอบคุณมาก
เอาครับแม่ <laughs> มา
เอาเลย ไปใส่เบิด
ยังเหลือ
ให้กิน เข้าไปใส่เบิดนี่
ปุ้นอยู่ข้างในนะ
เปิดช่องคือกันบ่นี่ ทำกินอาหารกลางวันนี่แหละ
มาแกงอันนี้ครับพี่น้อง แกงขม
แต่มาส่งผมคือ
มันจะออกขมๆ มันเหื่อนแดงหน่อย
อาบน้ำถ้าเป็นเรื่องเรื่อง
น้องสาวครับ เพิ่นเอาแนวกินมาให้ ไปสนใจอย่าลืมเด้อ
กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์หลายๆ
น้องสาวแนวกินมาให้ครับพี่น้อง เหนียว ส้มนี่มีเหนียวกับกวนเนาะ ส้มแมวก็อยากนำ มันติดอยู่นี่ละมือ <laughs> ข้าวติดมือครับพี่น้องเลย ไปลองเบิ่งลาบพี่น้อง ลาบหมูครับ ตัวลาบ ลาบหมูก็แซ่บเนาะ เนาะ ลาบ เห็นคลิป <laughs> เห็นช่อง หลายๆ ช่องนะครับ ที่เห็นเพิ่นกินพริก แล้วยอดวิวเพิ่นหลายครับ พี่น้อง เราสิลองกินลองเบิ่ง <laughs> เดี๋ยวว่าจะเฮ็ดตามนะครับพี่น้อง เพราะว่าพริกนี่มันก็สิมีกรดอย่างหนึ่งนะครับ ที่เฮ็ดให้แสบ แสบท้องหรือว่ากระเพาะนะครับ เฮ็ดให้เฮานี่อาจสิเป็นโรคกระเพาะภายหลังก็ได้ครับ เอาลองเบิ่ง เดี๋ยวใส่น้องเนยลอง <laughs> นี่พี่น้องเอ้ย ใส่กับส้มเลย อ้าว อีกคนหนึ่งนะครับพี่น้อง ใส่กับส้ม
เอาสองหน่วยอ่ะ
เอา หอมเนาะ บักพริกอ่อนสิหอม พริกดิบ พริกดิบมันสิหอมครับ หอมแบบ หอมกลิ่นบักพริก จ้ำแจ่ว <laughs> แจ่วอยู่ข้างล่าง ถั่วเจียวมันบางครับพี่น้องเอาลงซะ แซ่บ กินครับอันนี้ ลองดูดิ ลองลอง
บ่ขม
เอาขมๆครับ ขมจนเหือนลิ้น
<laughs> บ่ขมกว่า
ว่าอย่างนี้วะกินกันเนี่ย เนี่ย บำรุง
ผิวพรรณ
บำรุงผิวพรรณ เพิ่นว่า <laughs> มื้อนี้พอเมนูแซ่บเลยเนาะ แซ่บทุกเมนู
อืม
<laughs>
อ๋อ
อือหือ อืม ทรงผมนี่ ตากฝนครับพี่น้อง ขออนุญาตไล่ครับ ผมมันเปียกครับพี่น้อง แข่งฝนมา แข่งมาแต่ไสวะเด็ด ตอนแรกไปตั้งอยู่ด้านนอกนะครับ ว่าสิกินอยู่ด้านนอก พอดีกับฝนลงเม็ด เก็บอุปกรณ์แล่นมาตั้งนะ ผมเลยเปียก ผู้ละอันนี่บาทพอดีเลย ครับ หมูกับงัว
วันนี้พ่อเอาแล้วนั่นเสียสละให้พ่อ เสียสละ
<coughs> ดีละ มาครับ ขออนุญาตครับ เอาเหมียว แซ่บปะ
แบบแซ่บ
น้องเนยหาถั่ว เผ็ดอยู่เนาะ
บ่ได้พริกหน่อยอันนี้นะ นี่น่ะ เคี่ยวบักพริกอันนั้น
แซ่บปาก แซ่บครับพี่น้อง แซ่บปากบ่ แซ่บเนาะ
มาสุดท้ายคือตำบักพริก
เสียงกบเสียงเขียดครับ อิบแอบอิบแอบคือเก่าแล้วครับพี่น้อง น้ำเด้อ ลืม ขออนุญาตกลืนก่อนนะครับ จะเข้า หั่นพริกใส่ หั่นพริกสุกใส่ หั่นพริกดิบใส่ หั่นกระเทียมใส่ครับพี่น้อง เวลาซดแล้วมันก็สิถือทั้งกระเทียม ถือทั้งพริก มันก็อาจสิจวดจ้าดจักหน่อยนะครับพี่น้องเนาะ เอาละครับพี่น้อง เดี๋ยวจะให้น้องเนยเป็นผู้ปิดลองเบิ่งนะครับเนาะพี่น้อง คลิปนี้ ว่าน้องเนยสิเว้าดีบ่ครับ ยามพ่อมาลงคลิปนำนะครับเนาะ เอ้า น้องเนยปิดคลิป
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็กินไปแล้ว สำหรับเมนูกับลาบหมูกับส้มงัวน้อย ก่อนสิไปนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ช่องบ่าวน้อยหลอยกินนำเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้เนยกับพ่อบ่าวน้อยหลอยกินนำค่ะ สำหรับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ สำหรับการติดตามและก็การรับชมนะครับ บ๊ายบาย